ข้าวจี่อิหยังว้า Channel
นี่ไงมีคนรอเรา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ข้าวจี่
ตรงนี้มาพี่หมู
อิหยังว้ากันนะจ๊ะทุกคน
มากินเร็ว
วันนี้เรามารับชมกันว่าถ้ามีน้องหมากินยาก
ที่ แคบหมู
เราจะจัดการน้องหมาด้วยวิธีไหน คลิปนี้มีคำตอบนะครับ
กินเลยลูกกินเลย
พี่แคบหมูเราต้องแยกให้กินตัวเดียว ถ้ากินหลายๆตัวรวมกัน น้องๆจะแย่งพี่แคบหมูกินหมดเลย
ต่อไปเป็นตาพี่
เรามาดูวิธีจัดการน้องหมากินยากของบ้านนี้กันเลย
พี่จิตจะกินอันไหนดีอะ
ไปรับชมคลิปเลยนะครับ
พี่จิตจะกินอันไหนนี่ไงกับข้าวมากินกับข้าวเร็ว
ในอาหารก็จะมีไก่ต้มผักต้ม
มากินข้าวเร็ว
ปลาแซลมอนแล้วก็ไข่ต้มกันนะจ๊ะ
พี่จิตมากินกับข้าวเร็ว
จะคลุกเคล้าอาหารเม็ดใส่รวมกันเลยนะครับ
เอาไปให้พี่แผนกินดีกว่า
กินยากดีนักต้องเจอวิธีนี้
เอาพี่แผนมา เอาพี่แผนนะ นี่พี่แผนต้องกินบนที่นอนพี่จิตจะได้มาแย่ง พี่จิตชอบแย่ง ของกินพี่แผน อยู่บนที่นอน
เมื่อกี้ยังเฉยชากับชามข้าวอยู่เลยนะพี่จี ไงล่ะ เมื่อยกมาให้พี่แผนก็ตามมากินหมดเลยนะ
โอ้ยแซ่บแถววะ ให้ป๊าป๊าใช้อหย่างคือแซ่บแท้โอ้ยมีผักพร้อมมีไข่ขาวพร้อมมีปลาแซลมอนพร้อมได้มีแซ่บหลาย โอ้ยแซ่บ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 เด้ เฮ็ดมาอีกนะเด้อเนี่ยเด็กแผนกินคือแซ่บแท้วะ ว่าเป็นถ้วยเจ้าของในนี่ถ้วยไอ้แผนในนี่ นี่นี่ นี่กินอร่อยมากเลยกินอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย อืม กินดี ไอ้แผนกำลังน้ำลายเหลือก
แต่ทันใดนั้นเองพี่แผนนั่งเฝ้าน้องกินซะงั้น
ไปก่อนเด้อไอ้แผนเด้อ ไอ้แผนยังน
อะไอแผนบ่ไหวแล้วอะแผนบ่ไหวแล้วแผนยังนอนน้ำลายย่อยเตยเตยเอ้ย ข้าวจี่มากวนไอเหงาไอนั่งสมาธิอยู่ นั่งสมาธิยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนออยู่เนี่ย เคี้ยวไม่ได้เหรอ เคี้ยวไข่ขาวไม่ได้เหรอ มันไม่ได้ทำชิ้นใหญ่นะ ก็เห็นพี่จีชอบแทะ เห็นพี่จีชอบแทะ
ให้มันแซ่บอยู่แต่มันตอนไง
มันเสร็จค่ะมีนอนตัวหนึ่งเหรอลูกน่ะ
นี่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  นี่ไงแปนเอิดเติดเลย เฮ้ย นี่ไงแปนเอิดเติดเลย แปนเอิดเติดเลยเห็นไหมอ่ะ นี่นี่นี่พี่จีไม่อิ่มเลยอ่ะพี่จีไม่อิ่มเลยอ่ะ นี่นี่พี่เพียนพี่เพียนอร่อยละชี มากินของก็จีก็จีมากินของพี่เพียนเร็วๆกินกับพี่เพียนเร็วๆกินกับพี่แผนเร็วๆกินด้วยกัน
แบ่งน้องด้วยพี่พี่แผนอ่ะ พี่แผน แบ่งน้องด้วย พี่แผน แผนแบ่งน้องด้วย นี่ต้องแย่งกันกินไซบีเรียนต้องต้องล่อแบบนี้ เพราะว่าเขาชอบแย่งกันกินต้องต้องใช้วิธีนี้ถ้าตัวหนึ่งแย่งกินตัวหนึ่งก็จะกิน กินจนหมดเลยนี่ จีกินให้หมดสิเอากินให้หมด
พี่จีอิ่มแล้วอ่ะพี่จีกินน้ำก่อนนะใหญ่มากเลยอ่ะ พรุ่งนี้ทำอีกนะทำเยอะๆนะหมดแล้วนี่หมดแล้วนี่ หมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ข้าวจี่เด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อตอนนี้อ่อนอัวกันมากเลยจักสิอิ่มหรือเปล่านี่ กินเขาจักสิอิ่มหรือเปล่านี่ ไปกันเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย